On, at, by, with, about. On, at, by, with และ about มักใช้ในภาษาอังกฤษเพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเภทต่างๆ ระหว่างวัตถุ การกระทำ หรือสถานที่ คำบุพบทแต่ละคำมีการใช้งานแต่ละความหมายเฉพาะ On จะหมายถึงสิ่งของที่สัมผัสกับพื้นผิวหรืออยู่ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งบนวัตถุหรือบริเวณใดบริเวณหนึ่ง นอกจากนี้ยังสามารถใช้สำหรับวันที่ เหตุการณ์ และบริบทอื่น ๆ ได้อีกด้วย At ใช้เพื่อระบุจุดเฉพาะในเวลา โดยมักจะหมายถึงตำแหน่ง เวลา หรือเหตุการณ์ที่แน่นอน By มักใช้เพื่อแสดงความใกล้ชิด เพื่อระบุวิธีการทำบางสิ่ง หรือเพื่ออธิบายการกระทำในลักษณะทั่วไป With ใช้แสดงถึงการมาพร้อมกับการครอบครอง หรือวิธีการในการทำบางสิ่ง About มักใช้เพื่อระบุหัวเรื่องหรือประเด็นของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตลอดจนแสดงถึงการประมาณค่า ตัวอย่างที่ 1 The book is on the table. หนังสืออยู่บนโต๊ะ 2. I will meet you at the cafe at 3 p.m. ฉันจะพบคุณที่ร้านกาแฟตอน 3 โมงเย็น 3. The letter was written by Sarah. จดหมายถูกเขียนโดยซาร่า 4. She is studying with her friends. เธอกำลังเรียนกับเพื่อนๆ 5. I am reading a book about history. ฉันกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ Afraid of, good at เป็นภาษาอังกฤษกริยา คำคุณศัพท์ และคำนามบางคำจะตามด้วยคำบุพบทเฉพาะที่ใช้ร่วมกับกริยารูป ing คำบุพบทเหล่านี้ใช้เพื่อแสดงความหมายและความสัมพันธ์เฉพาะระหว่างความคิด Afraid ตามด้วยคำบุพบท of และใช้เพื่ออธิบายความกลัวหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับบางสิ่ง คุณศัพท์ good ตามด้วยคำบุพบท at เพื่อแสดงทักษะความสามารถหรือความชำนาญในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ตามด้วย in เมื่ออธิบายความสนใจของบุคคลในกิจกรรมหรือหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง การกระทำหรือหัวข้อที่สนใจ ตัวอย่างที่ 1 She is afraid of flying. เธอกลัวการบิน 2. She is good at playing the piano. เขาถนัดในการเล่นเปียโน Listen to, look at ในภาษาอังกฤษกริยาบางคำจะตามด้วยคำบุพบทเฉพาะเพื่อสร้างกริยาวิเศษณ์หรือโครงสร้างที่เปลี่ยนความหมายของกริยาการผสมกริยาบวกคำบุพบทมักใช้เพื่อแสดงการกระทำหรือความสัมพันธ์เฉพาะระหว่างกริยาและกรรม โดยทั่วไปคำกริยา listen จะตามด้วยคำบุพบท to เพื่ออ้างถึงการได้ยินหรือการใส่ใจบางสิ่งบางอย่าง กริยา look ตามด้วยคำบุพบท at เพื่อบ่งบอกว่ามีคนกำลังมุ่งความสนใจหรือจ้องมองไปที่บางสิ่งบางอย่าง วัตถุที่กำลังถูกมองนั้นมักจะเป็นคำนาม ตัวอย่างที่ 1 I like to listen to music while I work. ฉันชอบฟังเพลงขณะทำงาน 2. She asked me to look at the picture on the wall. เธอขอให้ฉันดูที่ภาพบนผนัง Go in, fall off, run away. Phrasal verb 1 กริยาวลีคือการรวมกันของคำกริยาและคำบุพบทหรือคำวิเศษณ์อนุภาคที่สร้างความหมายใหม่ การผสมเหล่านี้มักใช้ภาษาพูดทั่วไปและสามารถสื่อความหมายที่แตกต่างจากคำกริยาเดิมได้ Go in, fall off และ run away คำกริยาวิเศษณ์เหล่านี้ประกอบด้วยคำกริยาและคำวิเศษณ์หรือคำบุพบทที่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มความหมายเดิมของคำกริยา Go เมื่อใช้ร่วมกับคำบุพบท in มักจะหมายถึงการเข้าไปในพื้นที่สถานที่หรือสภาพแวดล้อม โดยทั่วไปมักใช้เพื่ออธิบายการเคลื่อนไหวเข้าไปในพื้นที่หรือเข้าไปในอาคารหรือห้อง กริยา fall เมื่อใช้ร่วมกับคำบุพบท off มักจะอธิบายถึงบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนที่หลุดออกจากพื้นผิวหรือสถานที่และตกลงมาด้านล่าง คำกริยา run เมื่อใช้ร่วมกับคำกริยาวิเศษณ์ away หมายถึงการหลบหนีหรือออกจากสถานที่หนึ่งไปอย่างรวดเร็ว มักเกิดจากความกลัว ความทุกข์ใจ หรือความปรารถนาที่จะหลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่าง ตัวอย่างที่ 1 Please go in and sit down. กรุณาเข้าไปและนั่งลง 2. She fell off her bike but wasn't seriously injured. เธอล้มจากจักรยานแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส 3. The dog ran away from home yesterday. สุนัขวิ่งหนีออกจากบ้านเมื่อวานนี้ Put on your shoe. Put your shoe on. Phrasal verb 2 กริยาวลีเช่น put on อาจใช้ยากเพราะมักจะแยกออกจากกันหรือแยกออกจากกันไม่ได้ในกรณีนี้ ทั้ง put on your shoe และ put your shoe on ถูกต้องทั้งคู่แต่มีโครงสร้างและการเน้นที่แตกต่างกันเล็กน้อย กริยา put และอนุภาค on สามารถแยกออกจากกันได้ด้วยคำกริยาวิเศษณ์ที่แยกจากกันได้ ทั้งสองรูปแบบใช้กริยาวิเศษณ์ รูปแบบแยกจากกันได้คือ put on ซึ่งหมายความว่ากริยา put สามารถแยกได้ด้วยวัตถุ Put your shoe on อาจฟังดูตรงไปตรงมามากกว่า Put on your shoes และ Put on shoe on ล้วนถูกต้องและทั้งสองคำนี้หมายถึงการกระทำเดียวกันของการสวมรองเท้า ความแตกต่างหลักอยู่ที่โครงสร้างและการเน้นย้ำ ตัวอย่างที่ 1 Don't forget to put on your shoes.
Before going outside อย่าลืมใส่รองเท้าของคุณก่อนที่จะออกไปข้างนอก 2. Put your shoe on before we go outside. It's cold out there. ใส่รองเท้าของคุณก่อนที่เราจะออกไปข้างนอก ข้างนอกมันหนาว